ในที่สุดมันก็มาสักทีสำหรับตัวละครสายโจมตีว่องไวที่ห่างหายไปนานสำหรับเกมนี้ นั่นก็เพราะว่าสายโจมตีว่องไวมันมีให้เลือกน้อยมากนะครับ วันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer มี 110 ตัว วันนี้เขาจะออกหรือเปล่า พร้อมหรือยังครับในการเป็นกองแช่ง เอ้ย กองเชียร์ให้กำลังใจจานพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย กราบสวัสดีเหล่าลูกศิษย์สำนักวิญญาณของจานแจ็ค WineNight Gamer ทุกคนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเฝ้ารอคอยกันมานานหลังจากที่ได้ลองไป test แล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมณปัจจุบันนะครับสำหรับวี่หลงนะ หอกงู 1 ใน 4 ราชทินานามพรหมยุทธ์สำนักวิญญาณยุทธนะครับ เรียกได้ว่าตัวโกงมาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาเป็นอะไรมากนะ ตัวฝั่งพระเอกมีเยอะแยะมากมาย ไม่เอามาสักทีเอามาแต่ตัวโกงมา 3 ตัวแล้วนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับ ถือว่าเป็นตัวสายโจมตีว่องไวที่ชิงจังหวะได้โดดเด่นมากๆเลยสำหรับตอนที่จานลองไปเล่นในระดับ 5 ดาวแดงนะครับ โอ้โห มันเป็นตัวที่ชิงจังหวะได้ดีมากๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่าแพ็คเนี่ยมันมีอะไรในการซื้อได้บ้างนะครับ สำหรับแพ็คเติมเงินก็ปกตินะครับ แพ็คเติมเงินได้ไส้กรอกสำหรับใครที่อยากเติมซื้อตั๋วก็ แล้วแต่คุณ แล้วแต่ซับเลย ส่วนการใช้เพชรนะครับ จะมีด้วยการอยู่หลายอย่างนะ จานนี้จานซื้อไปแล้ว 1,880 เพชรจะได้ 10 ตั๋ว วงแหวน 50,000 ปี 1 วง กับที่อัพวงแหวน 24 อัน ก็ถือว่าคุ้มนะ ในการเอามาซื้อพวกตั๋วเนี่ย แนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ซื้อตอนช่วงกิจกรรม เพราะว่ามันได้ของแถมและคุ้มมากๆนะครับ อันเนี้ยอยู่ในราคาที่ถือว่าเต็มนะ เพราะว่ามันตั๋วราคาใบละ188อะนะครับ ถือว่าอยู่ในราคาเต็มแต่ได้ของแถม อันนี้จานก็ซื้อมาครบแล้วได้ของแถมเป็นลูกแก้วอัพวงแหวนระดับ 70,000 ปี ก็กำลังขาดๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็อันที่ต่ำที่สุดนะครับ อัพวงแหวนระดับ 60,000 ปี ตั๋ว 2 ใบราคา 168 เพชร อันนี้ถือว่าถูกมากๆนะ เราสามารถซื้อเต็มได้เลยนะครับ ก็ได้อีก 10 ใบในราคา 840 เพชรเท่านั้น เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ งั้นอ่ะไหนๆไหนๆก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับ 110 ใบเมื่อกี้กลายเป็น 120 ใบเป็นที่เรียบร้อยครับ เลขสวยๆ เลขคมๆ พร้อมแล้วเราอย่ารอช้า ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าสำนักนี้ สำนักมั่งคั่งแค่ไหนครับ ลุยกันเลยครับ 10 ใบแรก 10 โลแรกจะเป็นยังไงครับสำหรับการเปิดในครั้งนี้ ได้โปรดอย่าให้เกลือ อย่าให้ฟ้าหมด โอ้โห ติดสีม่วงมา 2 ใบครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวนะ เป็นการเปิดหัว ปู่แรดนะครับ แล้วก็เจ้าหวูจีครับ เอาอีก10ใบครับลุยกันแบบยาวๆแบบ non stop ไปเลย อึบ มาโอ้โหโว้บอกว่าอย่าฟ้าล้วนครับ เรียบร้อยแถวบ้านเรียกเกลือนะครับอันนี้ เราวอร์มพอแล้วนะ มันอยู่สำนักวิญญาณยุทธอ่ะมันต้องใช้ตัวแม่เรียกแต่จานไม่มีปีปีตรงนะเซิร์ฟเนี้ย เซิร์ฟนี้จานไม่มีปีปีตรงนะครับ งั้น ใช้เสียเย่แล้วกัน ใช้เสียเย่ในการเรียก6ปีดีกว่า6ปีก็จะเป็นเทพ สำนักวิญญาณยุทธได้ด้วยนะครับไปลุย เราคงต้องพึ่งแบบพลังแห่งคำว่าดวงแล้วล่ะ มาลุยกันต่อครับอีก10ใบ มันมีด้านการันตีอยู่ข้างล่างนะครับนี่คือข้อดีของการสุ่มในรอบนี้นะมันจะได้ของสุ่มด้วยนะครับเวลาเราใช้ตั๋ว ถือว่าดีนะถือว่าเขาตอบโจทย์การ ใช้มากขึ้นทองใบแรกครับทองใบแรก โอ้โหน้องหัวอู่ครับ มาไม่ถูกที่ถูกเวลานะครับสายควบคุมที่ดีที่สุดของเกมณตอนนี้เลยแต่ว่ามาไม่ถูกที่อ่ะ โอ้โหน้องหัวอู่ มาขัดจังหวะดวงพี่นะครับนี่ด้านล่างเห็นไหมเราสุ่ม30 60 90 150เราได้ของนะครับก็จะเป็นที่สุ่ม SSR นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลือกกระดูกวิญญาณส่วนอกถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ150ใบนะครับ เป็นอะไรที่ถือว่าแจ่มสุดๆเลยอะน่าสนมากนะเพราะว่าอันนี้ ดีแล้วก็อันนี้จะเป็นเลือกสายนะครับเลือกสายได้ค้อนปีกควบคุม support ป้องกัน แต่ว่า230ใบนี้ก็ถือว่าเยอะนะอ่ะลุยกันต่ออย่าพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความ รุยรุยรุย ฉินหมิงโอ้เอ้ยไม่เอาอยากได้ฉินหมิง คือถ้าเป็นสาย SR อยากได้ฉินหมิง กับตัวปีกสุดขาวเฮ้ยสีทองมาแล้ว สีทองมา มาละศูนย์เหรอจำไม่ได้ เบญจมาศโอ้โหทอง2ใบของเราครับ รับประทานเกลือไปเต็มๆนะ เบญจมาศเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับมันยังไม่เก่งอ่ะเมื่อไหร่แพทเบญจมาศเก่งๆจะมา หูม่วง5ใบเลยเหรอ ครึ่งต่อครึ่งครับทวินเทลดอกบัวครับ โอเคได้ตัวที่ใช้ก็อยู่ถือว่าโอเคนะครับ จะออกไหมครับรอบนี้จะได้รีวิวไหมเนี่ยรอบนี้ โอ้โหม่วง2ครับ จัดไป ใส่ไข่แอนใส่เกลือครับ120ใบของเราจะเป็นยังไงครับ สีทองมาแล้วครับ1ตัวสีทองมาแล้วครับ1ตัว6ปีกมาไม่ถูกเวลาลูกมันไม่ใช่เวลาของมึง กูไม่ได้ให้มึงมา6ปีก โอ้โห ใส่ตัวมันมาปุ๊บได้มันปั๊บเลยเหรอ แต่คือมันไม่ใช่เวลาของคุณ นี่ใส่เสเย่ใส่ skin ด้วย มันไม่ใช่เวลา หกปีกไอตอนที่กว่าจะได้มันมานะยากยาก โอ้โห เอาละครับมาต่อกันครับ120ใบของเรา ก็ถือว่า SNR ไป3ตัวแล้วถือว่ายังไม่เข้าเขาที่อยากได้นะ สีทอง2ใบครับมันต้องออกแล้วบ้า2ใบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอาถังซาน หลง ทอง2ตัว ทอง2ตัวมึงไม่ออกแม่เจ้าเลทอะไรเนี่ยหอกงูมันออกยากขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง ได้ทอง2ตัวถือว่าเป็น2ตัวที่ดีมากๆนะตอนนี้นะครับตัวหนึ่งปั้นได้อีกตัวหนึ่งก็ปั้นโหดนะถือว่าดีทั้งคู่ ไม่ถือว่าเกลือแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่ต้องการ ตัวใหม่ล่าสุดออกมา2ตัวนะ โอ้โห แม่เจ้า งานนี้มีอุตรุดกันบ้างครับ30ใบสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ โอ้โห มีเหงื่อแตกอ่ะคือได้ SSR ดีๆจริงอ่ะอันนี้ไม่แย้งเลยนะแต่แบบ ไม่ใช่อ่ะเรียบร้อยครับงานนี้ โอ้โห6ปีกไม่6ปีกไม่มาหอกงูไม่มาครับ10ใบสุดท้ายแล้วนะสำหรับสต็อกรอบนี้นะครับ โอ้โหไม่ออกครับ
我想遨游四海。
เรายังมีของรางวัลนะครับที่ ได้ที่สุ่มนะคือถ้าสุ่มแล้วได้ไปลุ้นตัวเนี่ยถือว่าโอเคนะแต่ว่าไม่ออกเสียดายมากเลยอะ ไม่ออกครับไม่ออกก็ถือว่าไม่ออกเราดูผลประกอบการแล้วนะโอ้โหเราได้มาเยอะนะครับถือว่าได้ถังยี่หัวก็6ปีกมาก็ถือว่าชื่นใจนะเป็นตัวที่อยากจะปั้นอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่ต้องการได้ครับ อ่ะของรางวัลครับอันนี้จะสุ่มตัวละครนะครับ3ตัวนี้ ก็คงอยากได้ที่สุดก็คือหอกงู หอกงูตัวที่อยากได้ที่สุดอยู่แล้ว กดเลยแล้วกัน
我将是你。
โอ้โหแมวดำ แมวดำขย้ำใจไป1ตัวครับ เอาละครับตัวที่2ครับตัวที่2อึ๊บ
准备好。
โอ้โหหัวอู่มาทำไมเยอะนักหนาเนี่ยลูก ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาของคุณเลย โอ้โหหอกงูสงสัยต้องหาตัวมาสุ่มเพิ่มนะครับงานนี้ เราปล่อยไม่ได้นะตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยากเล่นน่ะสายปีกไม่ค่อยได้ปั้นและอยากเล่นด้วยตัวนี้ โอ้โห มานาศูนย์ครับ มาครบเลยสำหรับ ตัวที่อยู่ในทีม แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราเล่นนะ หัวอู่ในทะลุกี่ดาวเนี่ย โอ้โห หัวอู่ทะลุ เกือบ3ดาวแดงครับ ขาด20เศษก็3ดาวแดงแล้วอ่ะ โอ้โห แม่เจ้า โลกนี้
永远不会熄灭。
เอาซะ ไอตัวนี้ก็ออกยากอันเนี้ย ไม่ค่อยออก แล้วก็เราได้มานาศูนย์มาครับ มาศูนย์ก็ขึ้น1ดาวแดงเป็นที่เรียบร้อย ตัวที่เราเฝ้าดองมา ตัวนี้ก็ขาดนิดขาดอีก30เศษ28เศษก็จะได้ ระดับปีกนะครับ
有志不在年高。
ตัวต่อมาแมวแมวเราขึ้นได้ ได้ปะอ๋อ ไม่ถึงมันใช้ทีละ20โอ้โห น่าเสียดายมากครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ น่าเสียดายนะ มัน ไม่ถึงอ่ะ และตัว SR ออกถือว่าโอเคนะ อันนี้ไม่ว่าเลยนะ ตัว SR ออกโอเคอ่ะ แต่ไม่ได้ออกตัวที่เราแบบ ต้องการใช้งานมันจริงๆอ่ะนะครับ มันออกจากตัวแบบ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยอย่างไอตัวพวกใช้งานไม่ออก โอ้โห พอฟูลันเตอร์3ดาวแดงไป เมื่อกี้เบนจาม่าก็ออก โอ้โห 5ดาวไปก่อน ถือว่า ผลประกอบการไม่เลวนะครับ ผลประกอบการถือว่าไม่เลวนะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เรา อยากจะได้จริงๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ ดูเสียใจไปสักนิดนึงนะครับ ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอตัวใช้งานก็ไม่ออก
安心的躲在我的背后。
ท่านอาถังยี่หัว โอ้โห 5เศษให้เลยแล้วกันเนี้ย 1ดาวแดงแล้วครับ ตัวนี้จะปั้นไว้ตีพวกกระดูกวิญญาณ อ่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งท้ายนะครับ จานก็ไปจัดตั๋วมาอีก8ใบนะ ใช้แต้ม ไอหน้าแรกนะครับ สุ่มทีละใบก็ได้ มา เราจะดูกันว่าทีละใบจะออกไหมกับ8ตัวสุดท้ายนะครับ ถือว่าทิ้งท้ายให้ก่อนคลิปจบเป็น 138 ใบ เขาว่าสุ่มทีละตัวเนี่ยดวงมักดีครับ ต้องดู หลานปู่พิษ ยังไงครับ ยังไงงานนี้ 3ใบสุดท้ายครับ ในบ้านเดอะสตาร์ สีทองก็ยังไม่ออก สีทองก็ยังไม่มา
お前はもう死んでいる。何？王は匠でひぜぶ。
เป็นไง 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 เป็นไงล่ะของจริงเขาไม่พูดกันเยอะของจริงเขาแสดงให้เห็นครับ คำว่าเกลือสำนักนี้ไม่มีครับใครต้องการเข้าสำนักนี้นะครับติดต่อหลังบ้านได้เลยนะ โอ้ผิดอ่ะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความอ่ะ ดวงจานอ่ะ120ใบเมื่อกี้มัน120ใบ130ใบไอ้120ใบ มันก็แค่แบบ เป็นการสะกิดให้น้องๆดูว่าการลุ้นมันเป็นยังไงนะครับเปิดตัวใบเดียวคนมันจะออกมันก็ออกนะครับเรียบร้อยไปแล้วเป็นที่ ชัดเจนครับ ตัวใบสุดท้ายนะครับใบที่128พอดีเลขมงคลไปเลย สำหรับตัวใหม่นะ โอ้อันนี้อัพดาวได้เดี๋ยวไปดูก่อนครับตัวใหม่ครับ อยู่ใส่วันนี้อ๋ออยู่นี่ครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอี้หลงนะหอกงูไว้เดี๋ยวจารย์จะทำรีวิวความสามารถต่างๆของตัวละครนี้และคำแนะนำในการเล่นให้อีกทีนึงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกกองเชียร์เลยที่ส่งแรงใจมาให้จารย์ทำคลิปนะ ตอนแรกจารย์ว่าจะ stream แล้วล่ะแต่กลัวว่ามันจะเกลือแล้วแบบทำใจไม่ได้นะครับเพราะว่า stream ทีไรนี่ เกลือกินตลอดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจารย์เนี่ยจะทำคลิปแนะนำไว้ให้หลายๆคนเนี่ยจะได้เห็นก่อนใครเลยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้และสำหรับใครมีคำถามสามารถกด ถามใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับชื่อช่องจาน WineNight Gamer ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถตอบคำถาม ถามได้นะครับจานจะคอยตอบอยู่ตลอดนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปฉลองก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ